สวัสดีครับวันนี้เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้ตามใจหนูเสร็จแล้วเมทร้อย ทำเครื่อง มาไหม
มาพาแมวขี่รถ
โอ้โหจะให้แมวขี่รถเมทร้อยเสร็จแล้วนะครับ ก็มี
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
มีเปลี่ยนผ้าเบาะ มีทำเบรกหน้าเบรกหน้าเปลี่ยนสาย แล้วก็หัวเทียนคว้าน
วันนี้มาทำไม
ทำลูกใหม่ใส่ เบรก ใส่สายเบรกใหม่ โอเค นี่ครับสภาพ เดิมๆเดี๋ยวเราจะมา พาไปกางเต็นท์วันไหน ค่อยว่ากัน กุญแจรถอยู่ไหนวะ
ขาตั้งต้องใช้เข็มเหรอ
<laughs> ขาตั้งใช้เขียงรองไปก่อน อ่าครับสตาร์ทฮะครับรีวิวสตาร์ทได้เลย
เรื่องกินไม่ใช่ฉัน สตาร์ทเลยค่ะ
ฟังเสียง นี่
อ้าวดับ ทีนะ ขออีกที โอเคเสียงแน่น
นี่ โอเคอยู่
โอ้โห พี่ตะกร้าสั่น
ภาพเดิมๆ
แล้ว
ตกติด ท่อนอน ช่างก็บอกว่าโอเคอะ เมื่อกี้เมื่อกี้พาไปจูนมาอีกรอบนึงไง ขาตั้งคู่ต้องใช้เขียงรอง <laughs> ต้องต้องต้องลองพาไปกางเต็นท์ก่อน ไปกลับสักร้อยโล น่าได้อยู่ได้ได้ไหม ไปแก่งอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปแก่งกระจาน โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรถในตำนาน โอ้โห เมตร
ถูกเลย สองจะเก่งแล้วเนี่ย
เมตรร้อย เมื่อกี้ลองขี่ดูก็โอเคอยู่ ไปครับ เฮ้ยลืมบอกไปว่า ซ่อมมาหมดคว้านด้วยเปลี่ยนลูกด้วย
อะไรค่าใช้จ่าย
เปลี่ยนผ้าเบาะด้วยทำเบรกหน้าด้วยหมดไป หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบบาท
ถูกมาก
แล้วก็มีออโต้ลูกขวดด้วยทั้ง
เติมน้ำมันกี่บาท
เติมน้ำมันมาหกหกสิบ ใส่ไปกี้แล้วก็ โอเคอยู่นะ
ลงหน้าไปเลยนะ
พันพันห้าหกสิบพันห้าหกสิบบาทมีออโต้ลูกอีกกระป๋องด้วย โอเค บายบาย